สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูไข่ง่ายๆค่ะ วันนี้มาเป็นไข่เจียวอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีผักชีเหลืออยู่ค่อนข้างเยอะ เวลาที่เราแบบซื้อของมาทำอาหารเนี้ย ส่วนใหญ่ผักชีอ่ะเราอ่ะอยากจะได้รากของเขานะคะ ทีนี้ตัวใบเนี่ยมันก็จะเหลือบ่อยๆ บางทีเราก็เอาไปทำน้ำพริกบ้างนะคะ น้ำพริกผักชีเคยทำลงช่องไปแล้วนะ เพื่อนๆไปย้อนดูได้ หรือว่าบางทีเนี่ยเราก็จะเอามาทอดไข่เจียว ทอดกับไข่เจียวเนี่ยไข่เจียวของเราจะมีความหอม แล้วก็สำหรับใครที่ชอบไข่เจียวเนี่ยนะคะ ชอบผักชีเนี่ยต้องลอง มันจะมีความอร่อยที่เข้ากันได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ผักชีของเราเนี่ยไม่เสียเปล่าด้วยนะคะ บางคนใช้แค่รากตัวใบไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็ลองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้มีอะไรบ้าง เป็นเมนูง่ายๆที่ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างนะคะ ก็จะมีไข่ไก่ มีหมูสับ อันนี้เราเพิ่มหมูสับเข้าไปด้วยนะคะ ในไข่ของเรามันจะได้ไม่ล้นเกินไป จริงๆเปลี่ยนจากหมูสับเป็นไก่สับ กุ้งสับ หรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็มีใบผักชีของเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ในการปรุงรสชาตินะคะ แล้วแต่เพื่อนๆ บางคนจะใส่พริกขี้หนู หอมแดงอะไรพวกเนี้ยลงไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าของเราจะมีแค่น้ำปลาเท่านั้น โอเค วัตถุดิบมีแค่นี้แหละค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากตัวผักชีเนี่ยแหละนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดเขาให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาเขามาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ไม่ต้องเล็กมากนะ เป็นท่อนขนาดกำลังดี ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะคะ แบบนี้ ต่อมานะคะ เราก็จะเอาไข่มาตอกใส่ชามผสมนะคะ เวลาตอกไข่ถ้ามีส่วนผสมอื่น หรือว่าใช้ไข่มากกว่า1ฟองให้ตอกใส่ถ้วยแยกแบบนี้ บางทีถ้าเราตอกไปในนี้เลยแล้วเกิดเป็นไข่เน่าตัวผักชีเนี่ยเราก็ต้องทิ้งนะคะ เพราะฉะนั้นระวังไว้ดีที่สุดนะ บอกทุกคลิปเลย เนี่ยนะคะ วันนี้เราใช้ไข่แค่2ฟองนะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยหมูสับเลย จริงๆถ้าเปลี่ยนเป็นกุ้งเนี่ยก็เข้ากันได้ดีนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาก็กะเอาตามรสชาติที่เราชอบนะ เสร็จแล้วเราก็ตีค่ะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ ตอนนี้นะคะตีจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้ เราก็เตรียมเอาไปทอดได้เลยค่ะ ในส่วนของการทอดนะคะ เราจะทอดใส่หม้อเพราะว่ามันทอดง่ายดีนะคะ ไข่ของเราจะกรอบจะฟูด้วยนะ แล้วก็ ใส่น้ำมันในการทอดให้มันเยอะนิดนึงนะคะ เวลาเราทอดนะอันนี้แล้วแต่สะดวกบางคนชอบน้ำมันน้อยๆก็ได้ไม่เป็นไร เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งกระทะด้วยไฟกลางแล้วก็รอจนกว่าน้ำมันจะร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะเพื่อนๆเราก็ใส่ไข่เจียวของเราลงไปทอดได้เลยนะ ใส่ลงไปแล้วนะคะ ผักชีที่มันแบบกระจายตัวออกอะเราก็ตะล่อมตะล่อมเข้ามาให้อยู่ใน ให้มาเกาะตัวกันนะคะ เป็นแผ่นไข่เจียวนะแล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลย ปล่อยเอาไว้แบบนี้จน ไข่ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีความสุกกรอบแล้วก็ขึ้นสีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยพลิกกลับด้านทีเดียวนะ พอด้านล่างนะคะเขาขึ้นสีแบบเป็นสีเหลืองทองแล้วเนี่ยเราก็สามารถพลิกกลับด้านได้เลย หลังจากพลิกกลับด้านแล้วก็เหมือนเดิมไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขานะคะ ปล่อยให้เขาสุกสีสวยกรอบแล้วเดี๋ยวเราค่อยตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันค่ะ ตอนนี้นะคะด้านล่างของไข่เจียวเนี่ยก็มีความสุกกรอบแล้วก็สีสวยมากๆแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นแล้วก็สะเด็ดน้ำมันเตรียมเอาไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆเราก็จะได้เมนูไข่เจียวผักชีง่ายๆเอาไว้รับประทานแล้วนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยนะคะ ใครที่ประสบปัญหาผักชีล้นตู้ ใช้แต่รากเหลือแต่ใบเอาไว้ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรลองดูค่ะ มันอร่อยดีจริงๆ มีความหอมนะคะ แล้วก็กรอบๆของไข่ เนื้อไข่ด้านนอกเนี่ยกรอบเนื้อไข่ด้านในยังมีความนุ่มชุ่มฉ่ำอยู่นะ ยิ่งเราใส่เนื้อสัตว์ลงไปด้วยเนี่ยก็เป็นการเพิ่มสารอาหารเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้กับเมนูนี้นะคะ ไม่ใช่เมนูไข่ธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะ ก็ลองดูเด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันนะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1 ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกๆคำติแล้วก็คำแนะนำของเพื่อนๆเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ